ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยทุกคนนะครับผม วันนี้อยู่กับช่อง IEnvy นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำการเปิดหาเจ้าเมอร์ลินฟิชเชอร์นะครับ ว่าจะหาให้ได้สัก3ดาว เพราะตอนนี้ตัวผมเองยังมีอยู่แค่ดาวเดียวเอง ถ้าเกิดมี3ดาวน่าจะใช้ได้ แต่ว่าโดยตัวน้องเอง1ดาวก็ค่อนข้างโหดนะ เอาไปใช้ลงเจ้าดันใหม่ช่วยได้เยอะเลย ไอ้ดันใหม่นี้ <laughs> ตอนแรกทำยังไงก็ไม่ผ่านสักทีนะโหมดทั่วไป แต่พอเล่นน้องนี่ใช้1ดาวยังผ่านได้เลย แต่ว่าของของตัวละครหลักอาจจะต้องแน่นด้วยนิดนึงนะครับ รวมถึงถ้าเกิดจะไปลงหลังที่ใช้แค่ตัวละครแล้วอ่ะก็ตัวอลิเซียของเราก็จะต้องของแน่นนิดนึงนะ เป็นว่าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มหาตัวกันดีกว่า โอเคครับผมสำหรับตั๋วที่ผมเตรียมไว้ก็ค่อนข้างน่าจะหาได้ตามเป้าอยู่แล้วนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าจะเปลืองมากเปลืองน้อย แล้วก็จะหลุดเลทมากหลุดเลทน้อยด้วย ก็ได้ลองเปิดไปจนถึง1ดาวแล้วด้วย มาดูตุ่มแรกเลยดีกว่าเนี่ย ฟ้าล้วนมาเลย ดูทรงแล้ว <laughs> สคิปได้เลย โอ้โห เกมจะไม่ใจดีผมหน่อยนะครับหมดไปเยอะอยู่นะเกมนี้ฟ้าเดียวอย่างนี้ รู้เรื่องไปต่อดูท่า ตัว200กว่าใบของผมนี่ เกมมันบอกว่าอยากให้สุดไง วิมีแดงหลุดมา แต่แดงจริงแดงปลอม โอเคแดงปลอม สคิปเลยจ้า อันนี้รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย กดไปก่อนแล้วกันได้ลุ้นหรือเปล่า ได้ลุ้นหรือเปล่า โอเคได้แต่ลุ้นไม่ได้ตัว โอ้เพิ่มอัตราเรทแล้ว ต้องมาแล้วแหละ ขอเถอะอย่าหลุดเรทนะ น้องไมหลิน มาแล้ว แต่ใช่ไหม ผมขอไม่สักคลิปแล้วกันนะ กลัวกลัว ขอลุ้นหน่อย ใบที่เท่าไหร่วะ กี้ลืมดูด้วย อ๋อ อ้าว ได้ สัญลักษณ์นี้มา โอเค ได้แล้ว ขาดอีกตัวเดียว ถ้าเราได้อันนี้ตัวต่อไปมันจะไม่การันตีให้แล้วนะ ถ้าตัวต่อไปไม่การันตีก็ต้องไปดูแหละว่าจะได้หรือไม่ได้ ฟ้าหมด ข้ามได้ โลที่20ไปถึงรีแล้วนะ เกมนี้ส่วนใหญ่มันจะการันตีอยู่ที่ประมาณ70โลนะครับ ถ้าเกิดใครได้ไปถึง80นี่ก็แปลว่า ผู้โชคดีสุดๆเลยแหละครับผมว่า เคยโดนอยู่เหมือนกันเกมลักเกิน ไหมโลนี้ อุ๊ย แดงจริงไหมแดงปลอมโอเค ข้ามเลยครับไปต่อ แดงอีกแล้ว แดงช่วยแบบแดงจริงๆได้ไหมขึ้น error มาให้เลยอะ ข้ามไปเลย14แล้ว โอเค ไปดูต่อดีกว่า อุ๊ยเดี๋ยว มาไวอะเนี่ย มาไวอย่างนี้ จะได้หรือจะหลุดเลท ขอเถอะอย่าหลุดเลทนะ ไม่อยากเปลืองตั๋วเยอะตัวสับผมส่วนใหญ่ปั้นไว้ประมาณ3ดาวแล้วค่อยไปหาในให้มันลงตู้ธรรมดาอุ๊ยได้โอเค โอเค พอเก็บตั๋วไว้ตัวหน้าดีกว่าเผื่อตัวหน้ามา ขึ้นเลย ขึ้น3ดาวเหมยหลิน ไป โอเคเลย
Do I look different?
พร้อมใช้แล้ว จริงๆ1ดาวก็ใช้ได้นะแต่3ดาวน่าจะดีกว่า โอเคครับเราก็มาพูดถึง skill ของตัวน้องเหมยหลินกันดีกว่าเนาะ ก็คือ ในแต่ละดาวของน้องที่เพิ่มขึ้นมาก็จะ เพิ่ม เป็นการเพิ่ม damage แล้วก็จะมีการเพิ่ม ความสามารถของ buff ที่น้องทำได้นะโดยตอนแรกก็จะมี ตัวน้องก็จะมี buff เพิ่มปริมาณ damage ธาตุน้ำอยู่แล้ว 8% 16 วิแล้วก็จะมี skill ที่ว่าเพิ่มพลังโจมตีพลังป้องกัน 8% 6 16 วิอยู่แล้วด้วยเนาะ ส่วนในดาวที่1อ่ะ ก็จะเป็นการเพิ่ม damage ของ skill ตัวเอง 64% แล้วก็ มอบเอฟเฟกต์พ่อบ้านเหมียวแก่สมาชิกอ๋อเอาไป buff ตัวที่โจมตีเก่งสุดเนาะก็ส่วนใหญ่ก็ถ้า buff ก็คง buff ตัวอาเลเซียแหละเพราะน้องเป็นตัว buff ธาตุน้ำเอาไปเล่นธาตุน้ำคงดีกว่า เพิ่ม damage ของ attack ด้วยอู้ดีนะ2ดาวเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ป้องกันนำทีม 8% แต่ว่าใช้ได้กับธาตุน้ำเนาะส่วน3ดาวเนี่ยอันนี้ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะเลยคิดว่าอยากได้ถึง3ดาวก็คือถ้าน้องใช้ skill 1อ่ะเข้าเป้านะจะฟื้นฟู power gauge 8% ให้ทั้งทีมเลยนะแล้วก็ เมื่อโจมตีแบบแรกเข้า ก็คือเป็นการฟื้นฟูโฮเกนเองส่วน4กับ5ดาวก็เพิ่มพลังชีวิตแล้วก็5ดาวก็เป็นการ เพิ่ม buff ให้แรงขึ้นนะจาก8เป็น16วิโอเคเดี๋ยวลืมจะให้ดูเซตก่อนครับ เซตของตัวน้อง เหมยหลินก็จะเป็นเซตพรเนาะถ้าสมมติว่าลงไหว ถ้าลงไหวหลักๆก็คงเป็นเอาเป็นเซตไอ้นี่แหละพร ไอ้ค่าพลังใช้ก็เอาเป็นพลังชีวิต ปริมาณฟื้นฟูแล้วก็อัตรา critical เนาะแต่ว่าอัตรา critical ก็ไม่น่าจะจำเป็นนะผมว่าตัว sup ก็มีก็ดีไม่มีก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้เป็น damage หลักอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่มีเนาะก็ไปใช้ไอเซตเก่าการเสียสละอันสง่างาม หรือไม่ก็ไปเซตผู้ทำลายนะครับน่าจะดีกว่า เพราะว่า2เซตนี้ก็หลักๆตัว buff ก็ใช้ไปใส่ไอปิดชีพในนัดเดียวผมว่า ตัวมันไม่น่าจะใช้ได้ขนาดนั้นแต่ก็อาจจะใช้ได้ก็ได้เอามาใช้ ulti เพิ่ม buff ให้ตัวละครได้อยู่ โอเคสำหรับพวกสร้อยคอนะก็ ประสานโดดเด่นแหละ <laughs> น่าจะดีสุดแหละถ้าสมมุติว่าเป็นเซตเก่านะถ้าเซตใหม่ก็ไปใช้ไอเซตพรนี่แล้วกันพรลุกไหม้ เพราะว่าดีกว่าอยู่แล้วเซตใหม่แต่ว่าใครยังลงไม่ไหวก็เซตเก่าไปก่อนประสานโดดเด่นนี่ตัว sup ทั้งนั้นเลยต้องใช้ เอาละครับเดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดูหน่อยแล้วกัน test ใน สมรภูมิทดสอบ ด่านไหนดี ด่านน้อยๆแล้วกัน อ้าวกดผิดเดี๋ยว ผมเปลี่ยนเป็นของ Hunter กันลืมอันนี้มันของซงจินอูนะ ลงสักด่าน30อ้าว30ไม่มีตัวละครให้ตี งั้นเดี๋ยวผมย้าย ก่อน เอาเป็น25แล้วกัน25ให้ตีหมี แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากนะสำหรับเจ้าเหมยหลินเพราะว่า เหมยหลินส่วนใหญ่เราเอาไป buff ให้ตัวละครหลักๆที่ทำ damage ของเราเนาะไม่ว่าจะเป็นอลิเซียหรือว่าชาแฮอินหรือไม่เอามา buff ให้ซงจินอูเราทำ damage นั่นเอง มันอาจจะไม่ได้เห็น ความแตกต่างมากขนาดนั้น แต่ความแตกต่างคงต้องไปดูที่ damage ของอลิเซียเนาะโอเค เดี๋ยว แปะ buff ไปก่อน ปึ๊บ แปะ เปลี่ยนเป็นพยองกู ปึ๊บแปะ buff แท็ก ตี skill อ้าว ตายซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมเทียบ damage ไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมลองใหม่แล้วกันนะเมื่อกี้เหมือนจะเห็นว่า1,300,000นะครับ น่าจะ1,300,000นะตอนรอบเมื่อกี้ที่ว่าแปะ buff เดี๋ยวขอลองใหม่อีกทีหนึ่งนะ ให้แน่ใจ ก็ skill หนึ่งของน้องถ้าเกิดใช้ก็เป็นการฟื้นฟู power gauge เลยนะ ก็ค่อนข้างดีเลย เอาไว้เล็ง ulti ได้ โอเค skill อยู่ที่ 570,000อ่ะ เดี๋ยวเราลองใช้ เมลิน buff แล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวผมเปลี่ยนอลิเซียมาเลย ใช้ ตีคอยแท็ก 590,000ก็แรงขึ้นมาอยู่ นิดนึง จาก 570,000กลายเป็น 509,999 เกือบ 600,000 อยู่นะ ก็เพิ่มมาได้อีกหน่อยหนึ่งผมว่าก็ ถือว่าดีนะ เพราะจริงๆ ถ้า แปะมินบยองกูเข้าไปด้วยก็น่าจะแรง ครับผมนี่ก็คงเป็นรีวิวอลิเซียแบบง่ายๆเนาะสำหรับของผม ถ้าเกิด พูด skill ผิดอะไรผิดก็ขอโทษด้วยนะ ส่วน damage เมื่อกี้ผมไปดูในคลิปมาแล้ว มันจาก5.7 ล้านเป็น5.9 ล้านเกือบ6 ล้านเนาะ ส่วนเจ้าดันใหม่เดี๋ยวผมทำคลิปมาสอนทุกคนแล้วกันเนาะ แต่ว่า ของดดราม่าเลย ว่าตัวละครผม 5 ดาวอะไรอย่างนี้ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ผมลงอ่ะ ตัวอลิเซียผมก็แค่ดาวเดียวผมก็ลงผ่านนะแต่ อันนี้ผมก็ลงให้จะลงให้เป็นไกด์ด้วย ไม่ได้ว่าจะมาสอนว่าคนดาวน้อยทำยังไงให้ผ่านนะเพราะว่าถ้าคุณลงตามผมไม่ไหวคุณก็ไปปรับใช้เอาเองดีกว่า อย่าหาว่าเดี๋ยว <laughs> บอกว่าอุ๊ยตัวละครผม มา ทำปั้นดาวไว้เยอะแล้ว แล้วมาบอกว่าก็ดาวเยอะต้องผ่านอะไรอย่างนี้ ผมไม่อยากให้แบบ มา <laughs> ทะเลาะกันเนาะเพราะจริงๆลงผมก็จะลงให้เป็นแค่ แนวทาง ใครไหวเท่าไหนก็ปรับใช้เท่านั้นดีกว่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ชอบก็ช่วยกันไลค์ sub แชร์ติดตามช่องกันด้วยนะ เพิ่งลองทำคลิปมา เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาสอน ลงพันทั้งหมดเลย สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ ไปก็ <laughs> ไปแล้วดีกว่า บ๊ายบายจ้า